เอาล่ะ งั้นก็ทำวัฟเฟิลให้หนูหน่อยนะ แน่นอน มาเริ่มกันเลย ฉันต้องการผงวุ้น เทใส่ชามน้ำร้อน ผสมให้เข้ากัน จนมันหนืด เยี่ยมมาก เอาเครื่องทำวัฟเฟิลมา แต่ว่าฉันไม่ต้องการมัน แม่พิมพ์ซิลิโคนสิเหมาะมากเลย เทส่วนผสมของเราลงไป คิดว่าไงฮะคุณย่า เป็นสูตรที่แปลกมาก ผมไม่คิดอย่างนั้น มันคือวุ้นวัฟเฟิลที่สวยงาม ดูนี่สิ ตอนนี้ถึงส่วนที่สนุกที่สุด เอาช็อกโกแลตสีเขียวมา ละลายในชาม เมื่อมันละลายแล้วจุ่มวัฟเฟิลของเราลงไปเล็กน้อย และก็วางใส่จานได้ มันทำให้นึกถึงอะไรไหมล่ะ ใช่แล้ว ฉันรู้ว่าต้องเพิ่มอะไรสักอย่าง มันก็คือเม็ดของแตงโม ค่อยๆทำแบบนี้ และจากนั้นเอาไปวางบนวุ้นอย่างระมัดระวัง เยี่ยม มันดูเหมือนแตงโมมากเลยใช่ไหมล่ะ โซฟีต้องประทับใจแน่นอน ไอเดียสุดยอดมากแต่วัฟเฟิลคลาสสิกของย่า โซฟีต้องชอบมากกว่าแน่นอน เตรียมแป้งเสร็จแล้วเทใส่เครื่องทำวัฟเฟิล แต่แค่ครึ่งเดียวนะ ตอนนี้ย่าต้องการผงโกโก้ เทใส่ในแป้งที่เหลือและผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทแป้งช็อกโกแลตของเราลงในเครื่องทำวัฟเฟิลอีกครึ่งหนึ่ง เพื่อให้วัฟเฟิลของเราออกมาเป็น two-tone ช็อกโกแลตและวานิลลา ย่าก็ทำได้เหมือนกันแหละ เอาออกมาได้ โอ้กลิ่นหอมจังเลย คุณย่าสุดยอดไปเลย ขอบใจจ้า เอาวัฟเฟิลใส่จานแล้วก็ราดน้ำผึ้ง และจากนั้นก็ใส่สตรอเบอรี่ โอ้ใครอยากกินสตรอเบอรี่บ้างย่าปลูกเองเลยนะ แดนนี่หลานอยากกินไหม โอ้พระเจ้าโอ้ยหยุดยังไงเนี่ย เฮ้ยขอบคุณฮะคุณย่า เอาล่ะเครื่องผสมไม่ต้องการแล้ว ดูเหมือนแป้งจะพร้อม เทใส่เครื่องทำวัฟเฟิล เออแป้งมีแค่นี้เองเหรอ มันกระเด็นออกไปหมดเลยทำยังไงดีเนี่ย โอ้จริงด้วย ผมทำวัฟเฟิลจากโดนัท คิดว่าน่าจะได้ โอ้แดนนี่ทำวัฟเฟิลสิไม่ใช่โดนัทแต่ช่างเถอะโซฟีลองได้แล้วจ้ะ ว้าวทุกคนทำวัฟเฟิลให้หนูจริงๆด้วยอะ ก็เกือบทุกคนนะ มันดูเหมือนโดนัทเลย น่าสนใจมาลองกัน รสชาติคือโดนัทจริงๆแต่หนูชอบนะ ทีนี้ก็มาลองวัฟเฟิลจานนี้น่ากินมาก อร่อยมากๆเลย หนูชอบนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือวุ้นงั้นเหรอดูเหมือนวัฟเฟิลเลยแล้วก็เหมือนแตงโมด้วยไม่เคยเห็นมาก่อน อร่อยมากเหมือนกัน แต่ว่าใครจะชนะล่ะ หนูชอบสตรอเบอรี่มากกว่าเพราะงั้นจานนี้ชนะ เย่ย่าบอกแล้ววัฟเฟิลของย่าอร่อยที่สุดเลย วาดใกล้เสร็จแล้ว และนี่หนูอยากกินไข่ดาวทำให้หน่อยนะคะ โอ้ไอเดียสุดยอดเลยมาเริ่มทำอาหารกัน ผมต้องการไข่ เปิดกล่อง ผมต้องการไข่จริงๆแล้วเข้าโอ้ย ไม่นะไข่แตกหมดเลย โอ้แต่ไม่เป็นไร ผมจะใช้ขนมสุดโปรดของโซฟี เธอชอบมัชเมลโล่มากๆมันอร่อยแล้วก็เหมือนไข่ขาวด้วย เยี่ยมมาก ทีนี้เราต้องทำไข่แดง จากหมากฝรั่งสีเหลืองฮับบ้าบับบ้า และแน่นอนต้องเพิ่มเกลือด้วยนะแต่ผมใช้ลูกกวาดป๊อปแป๊ะแทนเกลือนะ โอ้แดนนี่ทำไข่ดาวนั้นง่ายมากเลยนะ เห็นด้วยเดี๋ยวฉันแสดง masterclass ให้ทุกคนได้ดู ตอกไข่ใส่ชามแยกไข่ขาวและไข่แดงด้วยหมูน่ารักตัวนี้ เมื่อแยกไข่แดงทั้งหมดแล้ว ให้เทไข่ขาวใส่ชามที่สอง หยดสีผสมอาหารสีแดงในชามหนึ่งและอีกชามหนึ่งเป็นสีเขียว ผสมให้เข้ากัน ต้องตีไข่แดงด้วยนะ สุดยอดทีนี้เทไข่แดงใส่กระทะ รอให้ไข่แดงสุก ม้วนครึ่งหนึ่ง และเทไข่ขาวสีเขียวใส่อีกครึ่งหนึ่งของกระทะ และตามด้วยสีแดง และก็ม้วนไข่แบบนี้เลย จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และตกแต่งด้วยผักใบเขียวและมะเขือเทศเล็กๆ โอ้ โซฟีต้องชอบมากแน่ คุณย่าหลับอีกแล้ว ตื่นฮะคุณย่า คุณย่าตื่น โอ้ อะไรเนี่ย ย่าไม่ได้นอนนะ หั่นพริกหยวก จากนั้นใส่พริกในกระทะ ต่อไปก็ตอกไข่ใส่พริกทีละฟอง เยี่ยมมาก ใช้จานคอยรับได้ สมบูรณ์แบบ โซฟีเลือกผู้ชนะได้แล้วจ้ะ อ๋อหนูหิวมากๆเลย อ๋อเหรอนี่คืออะไรเนี่ยพริกเหรอ หนูไม่ชอบผักอะ แต่ก็ต้องลอง โอ้ยไม่อร่อยเลย ต่อไปมาลองไข่ม้วนหลากสีกัน ดูน่าสนใจมาก และก็สวยมากด้วย อร่อยมากๆเลย โอ้ ไข่นี้มันคือไข่หวานๆสุดยอด มีลูกกวาดปอแปะด้วยอะ เจ๋ง และไข่แดงทำมาจากอะไรนะ มันคือหมากฝรั่งที่หนูชอบฮะบ้าบ้าบ้า ใช่แล้ว เป่าลูกโป่งได้ด้วย ฮะ สนุกจัง หนูให้ไข่ดาวแสนหวานจานนี้ชนะ ทุกคนได้ยินไหมผมชนะ ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจ นั่นก็คือมิลค์เชค โอ้ งานนี้สบายมาก ผมไม่ต้องการนม แต่จะใช้แฟนต้า มีรสชาติที่หลากหลายมากกว่า เอาถาดน้ำแข็งมา ใส่แฟนต้ารสชาติต่างๆลงไป ทุกสีมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน เยี่ยมไปเลย ทีนี้ผมต้องการ แฟนต้าที่เย็นจัดๆเพื่อแช่แข็ง โอ้ยหนาวจังเลย ข้างในเหมือนมีแอนตาร์กติกอยู่ข้างใน ต้องรีบเป่าออกมา เยี่ยมมาก ทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ใส่ในแก้วทรงสูง และเทสไปรท์ลงไป น่ากิน หลานย่าเก่งมากจ้า ส่วนย่าจะทำสมูทตี้ผักให้โซฟี ใส่ผักที่ดีต่อสุขภาพทั้งหมดลงไป บรอกโคลีและก็แครอท เยี่ยมมาก จากนั้นย่าต้องการส้มโอด้วย ก่อนอื่นต้องเจาะรู และจากนั้นก็เทน้ำผักลงไป มันจะเป็นแก้ว มันต้องอร่อยมากแน่นอน และมีประโยชน์ด้วยล่ะนะ ส่วนน้ำที่เหลือเทใส่แก้ว แดนนี่ลองดูสิจ๊ะ ได้ฮะคุณย่า หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ เอ๊ะนี่มันน่าแย่แยง ไม่อยากทำให้ย่าเสียใจ อร่อยฮะ คุณย่าดูเชฟสิ อะไรเหรอจ๊ะ เอาล่ะ ฉันต้องการเครื่องปั่น2 เครื่อง ฉันจะทำมิลค์เชคจริงๆ ในเครื่องปั่นแรก ทุกอย่างจะเป็นสีฟ้า ไอศครีมสีฟ้า บลูเบอร์รี่ น้ำเชื่อมสีฟ้าด้วย และอีกเครื่องหนึ่งเป็นสีชมพู ไอศครีมสีชมพู ราสเบอร์รี่ น้ำเชื่อมสีชมพูด้วย เหลือแค่ต้องเติมนม เยี่ยมมาก เปิดเครื่องปั่น มันต้องอร่อยแน่นอน เทมิลค์เชคใส่แก้ว และตกแต่งด้วยวิปครีม โรยด้วยลูกกวาดเนิร์ดปิดฝา ฉันเตรียมหมวกกันน็อกสุดพิเศษที่มีหลอดติดไว้ด้วย โซฟีจะสวมหมวกและลองมิลค์เชค2 แก้วพร้อมกัน เชฟ เธอไปขั้นหนึ่งแล้วนะ โอ้กินให้อร่อยจ้ะ ว้าวเจ๋งจังเลย หนูอยากเริ่มจากอันนี้ก่อน มันดูเหมือนน้ำส้ม แต่กลิ่นมันแย่มาก แย่สมูทตี้ผักของคุณย่าเหรอ อะไรกันเนี่ยคุณย่า ไม่อยากทำให้คุณย่าเสียใจ รู้อะไรไหมอร่อยจังเลยหนูชอบ แต่หนูจะไม่กินอีกแล้ว ทีนี้มาลองแก้วต่อไปกัน ดูน่าสนใจ โอ้โห อร่อยมากๆโห และนี่คือหมวกกันน็อกจริงๆ ใส่หมวกแล้วก็มาลองมิลค์เชคกัน โอ้โห มีหลอดพิเศษที่สามารถรวมมิลค์เชคทั้งสองแก้วเข้าด้วยกันได้ และมันสุดยอดไปเลย เจ๋ง หนูตัดสินใจแล้วแก้วนี้ชนะ เยี่ยม ฉันรู้ว่าโซฟีต้องซาบซึ้งกับไอเดียของฉัน ทำเค้กให้หน่อยนะคะ เค้กเหรอ น่าสนใจ ฉันมีไอเดียแล้ว ขั้นแรกมาประกอบเค้กกัน ฉันจะใช้เค้กสีฟ้า ทาครีม แล้วก็เกลี่ยให้เรียบเนียน เยี่ยมมาก จากนั้นโรยด้วยลูกกวาดเนื้อสีฟ้า อร่อยจนอดใจไม่ไหวแล้ว เยี่ยมเลย และต่อไป ก็เพิ่มเจลน้ำหวานกัน โอ้ ดูสิว่ามันสวยและน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วมันไหลเยิ้มเลย ละสายตาไม่ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่หมดนะ ตอนนี้เหลือแค่ต้องโรยลูกกวาด Pop Rocks มันสู้ซ่ามาก เคลือบให้ทั่วเค้กเลย ดูน่ากินสุดๆ สุดยอด อ๋ออีธาน นายมีเครื่องกดหมากฝรั่งเลยเหรอ ใช่แล้ว เอาหมากไปนะ ฉันตกแต่งเค้กด้วยหมากฝรั่ง เอาหมากฝรั่งสีชมพูออกมา ใช่แล้ว จากนั้นก็ใส่ลงไปในรูตรงกลาง ใช้ไม้รีดหมากฝรั่งให้เป็นแผ่นด้วย ทำให้ได้แผ่นบางๆแบบนี้ เอามาคลุมที่เค้ก ตอนนี้เค้กของฉันก็เป็นสีชมพูแล้ว แล้วก็สวยมาก วางหมากฝรั่งสีชมพูที่หน้าเค้ก และตกแต่งด้วยโลโก้ฮับบ้าบับบ้า และมีครีมสีชมพูแสนอร่อยด้วยนะ ใช่แล้ว ฉันพอใจมากๆ ฉันตกแต่งเค้กเหมือนกัน ด้วยช็อกโกแลตมอลติเซอร์ส เยี่ยมเลย ทีนี้เอาคิทแคทมา เอามาติดรอบๆเค้ก ใช่แล้ว ต่อไปเค้กของฉันจะน่ากินมากๆ ต่อไป ด้านบน โรยด้วยโอรีโอ ฉันชอบมันมากๆ เค้กของฉันพร้อมแล้วล่ะ ลินซี่ลองได้แล้ว กินให้อร่อยนะลินซี่ ว้าวเจ๋งจังเลย หนูอยากลองเค้กทุกก้อน เริ่มจากเค้กสีฟ้ากันก่อน ดูน่ากินมากๆ รสชาติ รสชาติก็ดีๆ ไปกันต่อ มาต่อกันด้วยสีชมพู โอ้โห ข้างในมีหมากฝรั่งด้วยล่ะ เจ๋งจัง เป่าลูกโป่งก็ได้ด้วย ฮะ สุดยอด เอาล่ะ เหลือเค้กก้อนสุดท้ายแล้ว มันคือเค้กช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยาย แน่นอนเค้กของแมรี่ชนะ จริงเหรอ เค้กของฉันอร่อยที่สุดขอบคุณนะลินซี่ ครั้งนี้หนูอยากกินป๊อปคอร์น ลงมือได้ ได้เลยเข้าใจแล้ว ก่อนอื่น เทธัญพืชทั้งหมดในกระทะ เยี่ยมมาก โอ้ย โอ้ แบบนี้ป๊อปคอร์นกระเด็นออกหมดแน่เลย ต้องปิดฝาไว้ ค่อยยังชั่ว ต่อไปเอาสนิกเกอร์สมา เราจะทำมันให้ป๊อปคอร์นเป็นรสช็อกโกแลต ต้องหั่นสนิกเกอร์สให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นใส่กระทะ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ผสมให้เข้ากัน และ voila ป๊อปคอร์นของฉันก็พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องเอาใส่ถังป๊อปคอร์นเท่านั้น อยากกินเองเลยนะเนี่ย ถังเต็มแล้ว จากนั้นตกแต่งด้วยสนิกเกอร์สอีก2แท่ง ลินซี่ต้องถูกใจแน่ๆ อีธาน อย่ามัวมองสิ ต้องทำเหมือนกันนะ ใช่ๆเธอพูดถูก ฉันจะทำป๊อปคอร์นสีชมพู ส่วนวิธีการทำ ราดนูเทลล่าสีชมพูที่เม็ดข้าวโพด จากนั้นห่อด้วยกระดาษฟอยล์ เหลือแค่ต้องใช้ความร้อนเท่านั้น ที่เผาแบบนี้จัดการได้ แป๊บเดียว ป๊อปคอร์นก็สุกแล้ว มาดูกันมันจะเป็นสีชมพูไหม โอ้ใช่ ป๊อปคอร์นเป็นสีชมพูจริงๆ เจ๋งจัง อร่อยมาก ทีนี้เอาป๊อปคอร์นมาเสียบไม้ ฉันอยากทำช่อดอกไม้ ป๊อปคอร์นให้ลินซี่ ดูสิออกมาน่ารักสุดๆเลย เธอต้องมีความสุขแน่ มาเบล มาเบลทำอะไรเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฉันตัดสินใจเอาเครื่องทำป๊อปคอร์นมา มันคือการทำป๊อปคอร์นที่ง่ายที่สุดแล้ว แค่ใส่เม็ดธัญพืชลงไป และจากนั้นฉันอยากใส่ผงหมากฝรั่งด้วย ถ้าอมผงนี้ไว้ในปากแป๊บหนึ่ง มันก็จะเคี้ยวได้เหมือนหมากฝรั่ง ดูนี่สิ แต่ว่ามันยังไม่พอ ฉันมีที่ใหญ่กว่านี้ ต้องแบบนี้สิ ใส่ลงไปเยอะๆ ติดตั้งอุปกรณ์เข้าที่แล้วก็เปิดเครื่องได้ ดูนี่สิ ป๊อปคอร์นเป็นสีฟ้าจริงๆ ตอนนี้เหลือแค่เอาป๊อปคอร์นสีฟ้าใส่ถัง สวยจังเลย อยากให้ลินซี่ได้ลองแล้วล่ะ ว้าว มันคือช่อดอกไม้จากป๊อปคอร์นเหรอ หนูดีใจจัง น่ารักมากๆเลย มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆ ขอบคุณค่ะอีธาน แล้วนี่คืออะไร ป๊อปคอร์นสีฟ้า เจ๋งจัง หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน อร่อย อ๋อฮะ ป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต หนูชอบช็อกโกแลตมากๆ อร่อยจนอยากกลืนลิ้นเลย แต่ว่าใครชนะล่ะ หนูชอบช่อดอกไม้ที่สุด ยูฮู ชอบป๊อปคอร์นของฉันชนะ สาวๆไม่ต้องอารมณ์เสียนะ ครั้งนี้หนูต้องการน้ำมะนาว ขออะไรที่สดชื่นสดชื่น อ๋อเจ๋งเลย แทบเราไม่ไหวจะเริ่มแล้ว ฉันต้องการโค้ก มันอร่อยมากๆ ใครๆก็ชอบโค้ก อร่อยจังเลย ตอนนี้เป็นส่วนที่สนุกที่สุด เทโค้กใส่แม่พิมพ์รูปหมี จากนั้นเอาไปแช่แข็งในช่องฟรีซ เอาออกได้แล้วล่ะ และน้ำแข็งด้วย เอาน้ำแข็งใส่แก้ว จากนั้นเอาโค้กที่แช่ออกจากแม่พิมพ์ โอ้ เป็นหมีที่น่ารักจัง เอาใส่แก้วด้วยนะ แล้วเติมโค้กให้เต็ม รักเลย ใส่หลอดเท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ฉันต้องการแฟนต้า เทใส่แก้ว โอ้สีฟ้าของมันสวยมากๆ ทีนี้เราจะใช้กากเพชรที่กินได้ มันไม่เป็นอันตรายแล้วก็มาใส่อาหารได้ด้วยนะ ดูนี่สิ มันสวยแค่ไหน สุดยอดไปเลย ใช่แล้วสวยมากเปล่งประกาย ก็ได้ก็ได้ไม่แตะต้องหรอก งั้นก็ส่วนฉันจะเทน้ำตาลใส่หม้อ จากนั้นตามด้วยแยมเชอรี่ และคนให้เข้ากัน เพราะฉันกำลังทำคาราเมลเชอรี่ ใช่แล้วจุ่มแก้วลงไปและยกขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นการตกแต่งแก้วที่น่าทึ่ง ต่อไปเราจะทำตัวเครื่องดื่ม ใส่สตรอเบอรี่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด ได้น้ำสตรอเบอรี่ปั่นสดๆแล้ว เทใส่แก้ว จากนั้นบีบวิปครีมและตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ด้วยนะ ใส่ลงไปเลย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ต้องอย่างนี้สิ เครื่องดื่มทั้งหมดดูยอดเยี่ยมมาก ขอเริ่มจากหมีน้อยก่อนนะ อร่อยจัง ฉันชอบโค้กมากๆ แล้วหมี่ทำมาจากอะไร ฮะ เป็นโค้กเหมือนกัน เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ มันคือคาราเมล สุดยอดเลย น้ำสตรอเบอรี่ก็อร่อยมากๆ เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มันเปล่งประกายมากเลย ดูเจ๋งมาก สวยจนละสายตาไม่ได้ แต่ว่าต้องลองชิม รสชาติก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แก้วนี้คือผู้ชนะ ในที่สุดฉันชนะแล้ว